กราบสวัสดีกันด้วยนะครับมาพบกับบัตเติ้ลทีวีอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมารีวิว Line Ranger ตัวใหม่มานะครับ เราก็จะมีตัวใหม่มานะครับ
ร้อยเอ็ด แล้วก็
เราก็ขอรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอตัดคลิปเลยแล้วกันนะครับครับต่อใกล้ๆมันก็จะเสร็จแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็รอก่อนนะครับ นี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นพวก นี่ครับตัวใหม่สามเท่าครับสามเท่าโอ้ย นี่ครับผมก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ จากร่างสุดท้ายแต่ก็ไม่สุดท้ายนะครับ เราไปดูสะสมดีกว่านะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับเราก็มาดูกันนะครับ มีตัวใหม่มาครับนี่ <laughs> ผมชอบเรียกไอ้ตัวนี้ว่ามดเอ็กนะครับ
มดเอก
<laughs> เราไปดูนะครับตัวใหม่มา ไปดูกันเลยนะครับตัวใหม่ ตัวใหม่ มันอยู่แถวด้านหลังตัวใหม่ นี่ปะตัวใหม่ปะอ๋อนี่ ครับ นี่คือนี่ครับตัวใหม่เป็นพวกแถวนี้นะครับ นี่ คือตัวใหม่ นี่ก็เป็นพวกร่างหนึ่งร่างสองนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะไปลองเล่นกันเลยนะครับ <coughs> รอแป๊บหนึ่งเราก็จะไปลองเล่นเลย สเต็ปพิเศษกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะใช้ เราก็ต้องใช้เพื่อนด้วยนะครับ ดับไปหมดแล้วแน่เลยครับแป๊บนึงนะผมต้องใช้ <coughs> คนนี้ไปเลย ใครไม่รู้ แล้วมาดูกันนะจะผ่านหรือเปล่า นี่ผมก็ นะ เปลี่ยน skin เหมือนกันนะผมก็เปลี่ยน skin นะครับ เปลี่ยน skin จอมโจรคิดนะครับเห็นว่ามันจะตีไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับของผม แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันที่จริงมันจะตีใกล้เอ้ยตีไกลใช่ไหมอันนี้มันมาตีใกล้ชู ไอชูใช่เออชูนะครับ นี่ก็เปลี่ยน skin เหมือนกันนะครับ นี่ครับคุณเปรมมาช่วยครับ ผมเปลี่ยน skin ตัวมีแค่3ตัวครับมีก็ไอจอมโจรพีช แล้วก็ชู แล้วก็ไอม้าเนี่ย ไอม้าตัวเนี้ย แล้วก็แล้วมีตัวหนึ่งรันนะครับ รันตัวเนี้ย เพิ่มมาช่วยเยอะเลยครับ ตอนโจรคิดมันจะไกลกว่าเดิมนะครับดูนะครับ แล้วตัวนี้มันก็ ที่จริงมัน2ดาวไม่ใช่ครับ8 เอ้ย7ดาวไม่ใช่เหรอครับ อันนี้มันมา8ดาวเลยครับ แหลกมากเลยครับบอกเลย พัดจบไปเลย ถ้าผมเปลี่ยน skin แล้วตีมันก็ตีปกติตามที่ผมเปลี่ยนนะครับ มันก็ไม่ได้ตีแรงมากแค่เราเปลี่ยน skin นะครับ ปึ๊บโอ้โหเยอะมาก เราแป๊บนึงครับเราก็ไปดู ก่อนเราจะไปดูด่าน ไอ้ด่านต่อสู้ของเรานะครับ <coughs> นี่ผมก็ถึงด่านท้ายแล้วนะครับ ผมอยากรู้จังสมมติถ้าเราถึงนี่แล้วเราจะได้อะไรจะได้เพชรไหม หรือว่าอะไร แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมก็จะพาไปดูน้องของผมนะครับ นี่ น้องของผมนะครับ เขาโหดมากบอกเลยครับ นี่เขามีตัวนี้มันเพิ่มเลือดได้ชอบมาก นะครับแล้วก็ตัวนี้อีก อะไรวะนี่ โหดหมดทั้งทีมครับ ตัวนี้มันอึดแต่ตีไม่ค่อยแรงนี่ก็ตีแรง นะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับอันนี้ก็อยู่กิลด์ด้วยกันกับผมนะครับ แล้วก็อีกคนนึงคือ นี่นะครับ อันนี้น้องไม่แท้นะครับ นี่เขาก็โหดอยู่แต่เขาไม่ค่อยได้เล่นนะครับน้องผม คนสุดท้ายคือ อ๋อเลย นะครับ คนนี้เจแปนเดอะเพย์ไรนะ ไปติดตามช่องเขาได้นะครับ เขามีแมวนะครับ แล้วก็ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ก็มงนะครับ <laughs> ไม่ใช่มงเต็งนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ครับ อย่าลืมติดตามอะไรวะเจแปนเดอะเพย์ไรได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง Japan The Playwright นะครับ โอ้ครับ เราก็มาพบกันต่ออีกที เมื่อกี้นอกเรื่องครับ นอกเรื่องแป๊บหนึ่ง ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆมา ก็คือ ให้ผมไปดู กิลดีกว่า กิล raid กิลนะครับ นี่ แล้วที่เขาตีไป ผมตีเยอะสุดแล้วครับ มันแย่งคนไปคนละหนึ่งคนละหนึ่งครับ แล้วให้ไปดูอีกคนนึงดีกว่า คนสุดท้าย นะครับ ไปดูคนสุดท้ายกันเลยนะครับ คนนี้ก็อยู่ในกิลด์นะครับ แต่เขาอาจจะไม่ค่อยโหดมากนะครับ นี่คือว่า ตืดตืดอ๋อเฮียกดไม่ติด นี่ เอ้ย อ๋อ นี่เขามีจอมโจรกิจด้วยครับ แล้วก็ ประตูหาแล้ว อ๋อ ไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ ไอ ตัวนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย AK นะครับ แต่อันนั้นมันไม่ใช่จอมโจรคิดหรอกครับมันตัวอะไรไม่รู้ครับ ก็มีมาดูอีกคนนึงคนสุดท้ายนะครับ จริงๆอ่ะเขาผิดขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มาสุดท้ายแล้วนะครับ คือ คนนี้โหดอยู่นะครับเอาไปไหนแล้ว คนนี้โหดอยู่นะครับ ก็คือว่า โหดมากเลยครับ คนนี้ แต่ส่วนมากเขาจะไม่เล่นนะครับ นี่เขามี ตัวอะไรเนี่ย ซึ่งหอคงนะ นี่ดีนะไม่ได้ร่าง อันต้า นี่โห โอ้ยครับเราก็ขอ แป๊บ <coughs> นึงเราก็ขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผม คลิปนี้ก็ขอ ละ แป๊บนึงครับ คลิปนี้ก็ขอ เพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย